เอ้า
สวัสดีค่ะ T&T Plug channel
เออที่ เฮ้ยนางเอกของช่องนะครับได้นางเอกคนใหม่แล้วนะเดี๋ยวเราไปทาบทามพลอยหน่อยเว้ยเลยนะ วันนี้มาที่ไหนเนี่ย สระบุรี
สระบุรี
เลยมาธุระนะครับ
ถึงสระบุรีแล้วเลี้ยวขวา
นี่บ้านน้ำเคียงฟ้านะ อร่อยนะร้านนี้
วันนี้ออกงาน
เคยมากินตอนเป็นวัยรุ่นหนุ่มๆนะนี่ โอ้ยกว่าจะถึง โอเคเดี๋ยวมาดูข้างในบรรยากาศนะครับจอดรถกัน ไปเดินมาเลยนี่ทางเข้า อยู่ริมบึงกลางบึงเลยนะดูเขาถม เป็นเกาะนะ บ้านน้ำเคียงฟ้า
ดีนะมาวันอาทิตย์ร้านหยุดวันจันทร์
<laughs> โอ้น้ำใสแจ๋วเลยเว้ย <laughs> วันนี้เรามาธุระนะ แวะกินข้าวกัน
เหมือนหนีลูกมาเที่ยวยังไงไม่รู้
ฝากลูกไว้กับตานะ เพื่อนๆมาได้นะนี่ทางเข้าก็ เลี้ยวขวาผ่านอดิศรเลี้ยวขวามานะแล้วก็ต้องชิดซ้ายนะครับเข้ามาตรง เลาะมาดู นี่ ดูตามหมุดก็ได้นะ
มีตกปลา
มีตกปลาด้วยนะ อยู่ตรงบึงอะไรวะเนี่ย ฮะ
เป็น
ก็เย็นๆน่าจะโอเคนะนี่มันสภาอะไรไม่รู้นะถ้าเพื่อนๆรู้บอกผมด้วยนะ
ของหน่วยงาน
สระบุรีนะ ไอเบียร์สภาอะไรวะเนี่ย ไอ้นัดกับเพื่อนเพื่อนบอกไกลบ้านมันนะ เลยว่าวันหลังค่อยไปหามัน ไม่ได้เจอมันนานแล้ว เฮ้ย บ้านเคียงฟ้า ดูบรรยากาศ นี่เราดูข้างในนะ โอเคตัดไปก่อน เฮ้ย เราก็มาสั่งอาหารแล้วนะครับ สั่งอะไรไปมั่งอ่ะไปคนเลี้ยงอ่ะ คนเลี้ยงสั่งอะไรไปมั่งอ่ะ
ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม
เฮ้ย
กุ้งชุบแป้งทอด
ไอ้ อันนี้กับข้าวกันนะครับ
กุ้งแช่น้ำปลา ต้มยำปลากระพง
แต่ก่อนเขามีน้ำพริกปู มันไม่มีอ่ะ
ไม่ใช่ที่จันทร์
นี่ดูบรรยากาศคนนั่งกินเยอะ นี่ วิวสะพานนะ สะพานอะไรวะ T&T Plug channel นะครับ พามากินข้าวนอกสถานที่ ที่สระบุรี ขวาสระบุรีไอซอยบ้าน อะไร บ้านน้ำเคียงฟ้านะ นี่ดู เย็นๆน่าจะโอเคนะ ตอนเย็นๆอะนะ กินเหล้าเพลินเลย กินเหล้าเพลินนะ
วันนี้มางานมานั่งกินเหล้า
อ๋อใครกินเหล้าผมไม่เคยกินเหล้านะ กินแต่เบียร์
กินและเหล้ายาว
เหล้า นะฮะ เดี๋ยวจะรีวิวอาหารให้ดู สั่งแบบ ธรรมดาธรรมดา อุ้ย ไหนดู เชลฟ์ดิ สั่งอะไรไปอ่ะ เปล่าเปล่าผมแกล้ง เอาไหนบอกเหล้าไม่กิน
เราเรื่อง
เราเรื่อง
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง